ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านในพระเยซูคริสต์นะครับวันนี้ก็ก็มีโอกาสที่มาแบ่งปันพระคำของพระเจ้าได้ในบทเรียนศิลาความเชื่อนะครับเป้าหมายเราเนี่ยคือไม่ใช่เรามันเรียนคนเดียวที่เราเรียนมาก็เราต้องใช้ใช้ที่ไหนใช้ที่โบสถ์ไหมก็ใช้ที่โบสถ์ด้วยแต่ว่าเราตั้งใจมาร่วม นมัสการหรือรับใช้ด้วยกันหรือเรียนพระคัมภีร์กัน เพื่อเราสิ่งเหล่านี้นะครับใช้ในที่สังคมของเราอย่างน้อยที่สุดก็ที่บ้านก็มากกว่านี้ก็ญาติพี่น้องถ้ามากกว่านี้ก็ที่ทำงานถ้ามากกว่านี้ก็สังคมที่เราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นที่โบสถ์ไม่สำคัญว่าจะมาร่วมนมัสการกันกี่คนแต่คริสตจักรสำคัญว่าเราส่งแต่ละคนที่ไหนกี่คนมากกว่าจำนวนคนมาร่วมที่นี่ไม่สำคัญมากแต่สำหรับเรานะครับมีสิ่งที่สำคัญก็คือใครออกไปประกาศข่าวประเสริฐสร้างสาวกอย่างที่เรามาร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นเราเรียนศิลาความเชื่อมีคนที่ต้อนรับพระเยซูคริสต์นะครับให้เขามีโอกาสที่มีชีวิตที่เสริมสร้างได้เพื่อเขาใช้ชีวิตในความเชื่อที่พระองค์จัดไว้เขาได้เพื่อเขาใช้ชีวิตอย่างที่พระองค์ใส่ในชีวิตของเขาได้ก็เราก็อยากจะถ่ายวิดีโอไว้เพื่อมีใครอยากจะสอนก็สามารถสอนได้ต่อไปเรียนเพื่อสอนคนอื่นเราเรียนเพื่ออะไรเพื่อเสริมสร้างชีวิตของเราสร้างรากของเราในศิลาของพระเจ้านะครับเมื่อไม่กี่วันที่แล้วนะครับก็ฝนตกหนักพายุก็แรงก็เลยที่โบสถ์กรุงเทพนะครับมีต้นไม้ต้นกล้วยมันต้นกล้วยก็ล้มเลยก็ทำไมล้มเพราะว่าก็คนที่ปลูกเนี่ยเขามาขุดดินมันนิดเดียวเองก็เลยตอนที่เขาโตมารากเนี่ยจะไม่ลึกจึงพายุเข้ามาเขาก็ล้มเลยใช่อย่างนี้แหละมีใครที่สร้างชีวิตของตัวเองตามความเชื่อของคนอื่นหรือตามเมื่อสิ่งที่โลกนี้มันให้ข้อมูลชีวิตของตัวเองตามข้อมูลของโลกนี้ก็ชีวิตเขาก็จะไม่มั่นคงเท่าไหร่เมื่อพายุเข้ามาเขาอยู่ไม่ไหว เอาเพราะฉะนั้นชีวิตคริสเตียนเนี่ยพระองค์ก็บอกว่าต้องสร้างชีวิตของตัวเองในศิลาศิลาคือพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์เป็นพระวทะพระวทะเป็นพระเจ้าเพราะฉะนั้นมีใครที่ปลูกชีวิตของตัวเองในพระวจนะของพระเจ้าชีวิตเขานะครับมั่นคงแม้ว่าโควิดเข้ามาแม้ว่าเรื่องต่างๆอะไรที่มันพายุเข้ามาก็ตามชีวิตเขาจะมั่นคงงั้นจะต้นไม้ที่หักไปเราจะทำยังไงเราจะช่วยปลูกใหม่ <laughs> เพราะฉะนั้นพระคำของพระเจ้าเนี่ยเป็นยาพระคำของพระเจ้าเนี่ยเป็นชีวิตพระคำของพระเจ้าเนี่ยทางรอดและพระคำของพระเจ้านะครับเป็นความจริงชั่วนิรันดร์ครับแม้ว่าใครบอกอะไรก็ตามถ้ามีใครที่ตั้งชีวิตของตัวเองใน คู่มือชีวิตที่พระองค์ให้เราแน่นอนเขานะครับสมบูรณ์แบบทุกๆด้านในชีวิตอย่างที่พระองค์ตั้งชีวิตของเขาไว้เป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบนะครับนี่เป็นสาเหตุที่เราเรียนศิลาความเชื่อด้วยกันเสริมสร้างตัวเองเพื่อเราสร้างคนอื่นต่อไปอย่าลืมนะครับพระองค์เรียกเราไม่ใช่ผู้รับพระองค์เรียกเราเป็นผู้ให้เมื่อให้ เราก็จะได้รับอีกเช่นกันยิ่งสอนยิ่งคุณก็มีความประจักษ์แจ้งมากขึ้นกว่าตอนที่คุณหลับอย่างเดียวใช่จึงพระองค์ก็บอกว่าไม่ว่าพร้อมหรือไม่พร้อมออกไปประกาศข่าวประเสริฐสร้างสาวกของเราเรากำลังให้อุปกรณ์ที่สามารถคุณหลับใช้ได้ถ้าน้อยก็ครอบครัวหรือญาติพี่น้องหมู่บ้านหรือสังคมที่คุณมีอยู่นะครับโอเคจนถึงวันนี้นะครับจะเราก็จะเรียนหลายสิ่งหลายอย่างมาถ้าทบทวนสั้นๆก็ผมก็จะเออทบทวนสั้นๆไว้ก่อนเพราะว่าถ้าไม่ทบทวนส่วนใหญ่คนเนี่ยลืมง่ายจึงเราต้องทบทวนเป้าหมายเราไม่ใช่ให้เขามีความรู้เยอะความรู้ที่ใช้ไม่ได้มันไม่มีประโยชน์จึงสิ่งที่เราเรียนรู้มาเนี่ยให้เขาฝึกใช้วิธีการที่ให้เขาฝึกใช้ก็คือให้ทบทวนฟังอีกหนึ่งรอบเห็นอีกหนึ่งรอบถ้าเขาเฝ้าเดียวเรื่องนี้ได้แน่นอนพระวจนะนั้นนะครับกลายเป็นชีวิตเขานะครับโอเคบทที่หนึ่งนะครับ เราก็จะให้เขาเรียนรู้ว่าเขาต้องเปลี่ยนมุมมองที่เขาอ่านพระคัมภีร์บางคนก็มันตั้งใจเรียนบางคนก็ไม่ตั้งใจเรียนใช่บางคนก็เรียนพระคัมภีร์มาบางคนก็มาคนที่เพิ่งเชื่อใหม่ไม่มีข้อมูลอะไรสักอย่างก็ตามแม้ว่าใครที่พบกับเราถ้าเขาไม่เปลี่ยนเว้นตานะครับเขาไม่สามารถเข้าใจมันร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะครับเพราะว่าเราใส่แว่นตาสีเหลืองงั้นจะเขาก็จะอ่านพระคัมภีร์แบบสีเหลือง ถ้าเขาใส่แว่นตาดำงั้นเขาก็อ่านพระคัมภีร์แบบแว่นตาดำนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะช่วยให้เขาใส่แว่นตาที่สีใสสมมุติเราช่วยให้เขาทฤษฎีของเขาออกและธรรมบัญญัติพวกเขาติดตามมาออกแล้วก็ศีลธรรมที่เขาโตมาก็หรือออกก่อนหลังจากนั้นที่ที่ที่ให้เราหรือออกนะครับเราจะให้เขามีโครงเรื่องโครงเรื่องของพระคัมภีร์เพราะว่าหลายคนอ่านพระคัมภีร์แต่ไม่เข้าใจหลายคนอ่านพระคัมภีร์มันไม่สนุกเพราะว่าเขาเข้าใจไม่ได้เพราะพระคัมภีร์มีโครงเรื่องพระคัมภีร์ทุกบททุกข้อนะครับไปตามโครงเรื่องนั้นคือก่อนพระเมสสิยามาหลังพระเมสสิยามาและพระองค์สร้างเราเป็นคนแบบไหนใช่โครงเรื่องของมันนะครับมีพระเมสสิยานะครับก็คนที่อยากเรียนรู้เรื่องนี้นะครับเขาก็สามารถฟังคลิปบทที่สองได้อยู่นะครับแล้วก็บทที่สามเรารู้จักโครงเรื่องแล้วเราให้รู้ว่างั้นชีวิตคริสเตียนเนี่ยเป็นใครพระองค์สร้างเราเป็นคนแบบไหนเราสวยงามขนาดไหนทำไมเราบริสุทธิ์ทำไมเราเป็นไปได้ทำไมเราเนี่ยพระองค์บอกว่าน่ารักมากเออเพราะอะไรเพราะมีสิ่งที่พระเยซูคริสต์จ่ายค่าของมันเพื่อให้เราเป็นคนแบบนั้นนะครับเราเป็นอย่างที่พระองค์บอกว่าเราเป็นเราเป็นอย่างที่ผู้สร้างเราบอกว่าเราเป็นคุณเป็นคนใหม่คุณเป็นคนที่ได้บังเกิดใหม่จากพระเจ้าจึงคุณเป็นคนที่พระเจ้าบอกว่าคุณเป็น คุณไม่ใช่เป็นอย่างที่โลกนี้บอกว่าคุณเป็นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเรียนในบทที่สามให้รู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนและใช้ชีวิตยังไงได้และบทที่สี่เริ่มพูดถึงเรื่องชีวิตประจำวันคืออธิษฐานยังไงนะครับอธิษฐานที่เกิดผลยังไงช่วงไหนที่ปัญหาไหนที่เราเผชิญอยู่เราใช้อธิษฐานเรื่องไหนมีประโยชน์มากที่สุดก็เราก็จะเรียนเรื่องนี้มานะครับแล้วก็บทที่ห้าเราเรียนการทรงนำของพระวิญญาณหมายความว่าเราฟังเสียงของพระองค์ยังไงเรารู้จักวัตถุประสงค์ของพระเจ้ายังไงในชีวิตแต่ละวันเราก็จะเรียนวิธีการฟังเสียงของพระเจ้านะครับแล้วก็บทที่หกเราก็เรียนเรื่องหลักข้อเชื่อของคริสเตียนอาจารย์ครับอุ้ยมาปวดหัวมากเลยหัวข้อคือหลักข้อเชื่อของคริสเตียนก็บางคนก็บอกว่าอาจารย์ครับมันมาเรียนจริงจังเกินไปหรือเปล่าก็อะไรเรียนจริงจังเกินไปมีอะไรที่เราฝังมาจากแต่ละที่เนี่ยคือมันชนกันพอดีไม่ความว่าบางคนเนี่ยจะฟังจากมันที่นู่นแล้วก็คนนั้นเนี่ยฟังจากอีกที่หนึ่งด้วยสุดท้ายเขางงว่าจะอะไรมันจริงแน่เลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเรียนรู้มาได้ยินมาเนี่ยจริงๆแล้วอันนี้เป็นเรื่องเดียวกันแต่ว่าหลายคนเนี่ยมันแยกออกมันมันเชื่อมต่อกันมันไม่เป็นจึงเราก็จะช่วยให้สิ่งที่เราเรียนรู้มาเนี่ยให้เข้าไปที่ที่ถูกต้องเลยเช่นพระเจ้ากับหน้าที่เราพระเยซูและเราและพระวิญญาณหน้าที่พระวิญญาณแล้วก็พยามารพยามารก็มีจริงนะครับและอะไรนะพระคัมภีร์แล้วก็คริสตจักรแล้วก็ เราเป็นวิญญาณและจิตใจอาศัยอยู่ในร่างกายถ้าคนที่ไม่เข้าใจหลักข้อเชื่อนี้เนี่ยคือเขาอ่านพระคัมภีร์คงตามพันธสัญญาเดิมเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นจะเราก็จะมันมีอะไรที่มันทำให้สิ่งที่เขาเรียนรู้มาไม่ชนกันนะครับจะเราก็จะเพิ่มเติมในหลักข้อเชื่อของคริสเตียนตั้งแต่บทที่หกถึงเจ็ดนะครับและบทที่แปดเราเรียนเรื่องที่สำคัญมากเลยลักษณะของพระเจ้าอย่างที่คนแต่ละคนเนี่ยมีนิสัยของตัวเองพระเจ้าก็มีนิสัยของตัวเองพระองค์เนี่ยไม่เกินนิสัยของตัวเองเพราะว่าพระองค์เป็นคนแบบนั้นนะครับแล้วพระลักษณะของพระเจ้านี่เป็นจุดหนึ่งที่พยามารหลอกเยอะที่สุดเลยเพราะว่าที่สนับสนุนของคริสเตียนผู้สมกำลังของคริสเตียนพลังคริสเตียนมาจากพระเจ้าหมดแต่ถ้าเราปล่อยมือของพระเจ้าแล้วกลายเป็นอาหารของเขาจึงเขาเนี่ยให้เราเข้าใจผิดเรื่องเกี่ยวกับพระลักษณะของพระเจ้าจึงเราก็จะเรียนรู้ว่าเออนิสัยของพระเจ้าเป็นยังไงบ้างเขาน่ารักมากยังไงและเขารักเรามากแค่ไหนเขาเนี่ยมองเรายังไงเขายุติธรรมเขาสัตย์ซื่อเขารักษาสิ่งที่ตัวเองพูดมาและเขารักเรามากเพราะเราเป็นลูกคนที่ไม่มีลูกเนี่ยมันเข้าใจคำนี้ไม่ได้เลยแต่มีใครที่เป็นพ่อหรือแม่ เขาเข้าใจคำนี้มันนิดนึงได้เลยถ้าเป็นลูกมันเสียสละได้เมื่อพระเยซูคริสต์ตายบนไม้กางเขนนะครับผมเชื่อว่าพระองค์ไม่ทรมานคงทรมานร่างกายแต่ทั้งจิตใจและวิญญาณของพระองค์มีความสุขมากเพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าช่วงนั้นแหละที่พระองค์ตายบนไม้กางเขนพระเยซูเห็นรุ่นใหม่ที่ขึ้นมาในไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์เจ้า happy รอวันนั้นมานานตั้งแต่ปฐมกาลเลยที่อาดัมกับเอวาทำบาปแต่วันนี้เนี่ยสำเร็จให้สิ้นสุดความบาปและความตายของมนุษย์เลยและให้เราเกิดมาเป็นลูกของพระเจ้าวันนี้เป้าหมายของมันก็คือเราวันนี้ให้เสร็จเรื่องศิลาความเชื่อบทที่เก้านะครับและตั้งแต่เราเข้าไปบทที่เก้าเราเริ่มเรียนรู้ว่าของประทานฝ่ายวิญญาณของประทานจากพระวิญญาณคืออะไรบ้างก็ในเก้าอย่างนะครับจะมีสามส่วนส่วนที่หนึ่งก็ของประทานประเภทความประจักษ์แจ้งเพราะว่ามันสิ่งที่มองเห็นนะครับสิ่งที่ตัวเองไม่รู้มาไม่เคยสัมผัสมาไม่เคยมองมาไม่เคยได้ยินมานะครับโดยการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับทำให้เรารู้ทราบนะครับเพื่อช่วยคนนั้นโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับพระเยซูไม่เคยใช้ของประทานเพื่อยืนยันว่าตัวเองเป็นพระเจ้านะครับแต่พระองค์ทำการอัศจรรย์ต่างๆกับคนอื่นเพราะว่าสงสารพวกเขานี่เป็นสาเหตุที่พระองค์ทำการอัศจรรย์ต่างๆปลาสองตัวขนมปังห้าก้อนอันนี้ก็พระองค์สงสารพวกเขาเพราะเพราะเขาหิวกระหายเหนื่อยจึงพระองค์ก็ทำการอัศจรรย์ลองดูสิครับทุกสิ่งที่พระองค์ทำตามความรักพระองค์ไม่เคยใช้สิ่งเหล่านั้นนะครับเพื่อยืนยันว่าตัวเองเป็นพระเจ้าไม่มีเลยไม่มีวันที่ใช้เรื่องนี้พิสูจน์ว่าตัวเองเป็นพระเจ้าไม่มีวันที่พิสูจน์ว่าตัวเองเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าการอัศจรรย์ทุกสิ่งนะครับพระองค์ใช้เพราะสงสารพวกเขาใช่นี่เป็นวิธีการใช้ของประทานจากพระวิญญาณที่ถูกต้องครับทำด้วยความรัก งั้นแต่ละคนนะครับรู้ว่าพระเจ้ามีจริงไม่ใช่การอัศจรรย์ทำให้พวกเขาเติบโตได้ในความเชื่อไม่สามารถมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบได้ แต่ช่วงคราวเราสามารถช่วยพวกเขาได้แม้ว่าความเชื่อของเขานะครับไม่ถึงแม้ว่าความเชื่อเราก็ไม่ถึงแต่ว่าโดยความปรารถนาของเราที่อยากจะช่วยคนนั้นและความปรารถนาเขาที่อยากได้ของขวัญของพระเจ้านะครับทำให้พวกเขานะครับได้รับสิ่งเหล่านั้นไม่ความว่านี่เป็นพระเมตตาของพระเจ้า ไม่ความว่าแม้ว่าพวกเขาไม่มีความเชื่อแต่ว่าพระองค์ก็ยังเปิดทางให้พวกเขาสามารถปลดปล่อยจากสิ่งเหล่านั้นได้จึงของประทานจากพระวิญญาณมีเป้าหมายคือช่วยครับ ช่วยคนที่ยังอ่อนแออยู่ช่วยคนที่ยังออกจากที่นั่นไม่ได้ช่วยแม้ว่าเรายังไม่พร้อมก็ตามเรานะครับสามารถช่วยพวกเขาได้ไม่รู้ความประจักษ์แจ้งเยอะมากมายก็ได้แต่โดยความปรารถนาเราที่อยากจะช่วยเขาพระองค์สามารถใช้ชีวิตคุณและสามารถช่วยคนที่อ่อนแอกว่าคุณได้นะครับเอเมนเอเมนนี่เป็นสาเหตุที่พระองค์ให้ของประทานแก่พวกเราจึงเราก็จะเรียนประเภทหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วคือถ้อยคำประกอบด้วยความรู้ถ้อยคำประกอบด้วยสติปัญญาคือไม่ความว่ารู้เรื่องอดีตของเขาเพื่อช่วยเขาเพื่อเสริมสร้างเขาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรามองอนาคตข้างหน้าเขาโดยเราไม่รู้เรื่องของเขานะครับก็พระองค์ก็จะให้รู้ทราบว่าเขาต้องการอะไรตอนนี้นะครับอันนี้เรียกว่าถ้อยคำประกอบด้วยความรู้และสติปัญญาและอีกเรื่องหนึ่งก็สังเกตวิญญาณคือเขาจะมองวิญญาณทั้งทูตสวรรค์และทั้งวิญญาณคือพยามารได้โอเคอธิบายแค่นี้ก่อนนะครับไม่ใช่มองแต่แค่เรื่องเดียวมันมองทั้งสองด้านครับกรณีนั้นด้านหลังกรณีนั้นเนี่ยจะมีใครประมาณนี้ครับเหมือนดูดีแต่เบื้องหลังของมันเนี่ยก็เห็นพยามารเบื้องหลังของมันเนี่ยรู้สึกมันโหดร้ายแต่เบื้องหลังที่นั่นเนี่ยเห็นทูตสวรรค์กองทัพทูตสวรรค์เลยอันนี้เรียกว่าเออสังเกตวิญญาณต่างๆนะครับเราสามารถรู้ได้นะครับโอเควันนี้นะครับจะเข้าไปประเภทที่สองเรื่องเกี่ยวกับของประทานจากพระวิญญาณประเภทพลังนะครับคือมีสามอย่างที่หนึ่งความเชื่อที่สองนะครับทำอัศจรรย์ต่างๆที่สามนะครับการรักษาโรคทั้งสามส่วนนี้นะครับเป็นอยู่ในส่วนที่ทำการอัศจรรย์นะครับจึงบอกว่าของประทานประเภทอัศจรรย์ใช้คำนี้ก็ได้นะครับพลังหรืออัศจรรย์ก็ได้นะครับโอเควันนี้นะครับจะดูขั้นตอนแรกนะครับคือความเชื่อครับของประทานคือคริสเตียนรู้ว่าความเชื่อสำคัญและความเชื่อแค่นิดเดียวก็มันสามารถคล้ายๆเมล็ดมัสตาร์ดนะครับก็สามารถให้เคลื่อนภูเขาลงไปทะเลได้ใช่ไหมครับใช่ความเชื่อของคริสเตียนนะครับมันสำคัญขนาดนี้แต่วันนี้นะครับไม่ใช่พูดถึงเรื่องความเชื่อธรรมดาวันนี้นะครับกำลังพูดถึงเรื่องความเชื่อพิเศษที่อยู่ในของประทานจากพระเจ้าครับเช่นเมื่อเราใช้คำว่าความเชื่อนะครับอย่างน้อยก็เราก็จะอยากแยกไว้จะสามส่วนได้ที่หนึ่งความเชื่อเกี่ยวกับความรอดครับแม้ว่าเขาเป็นคริสเตียนเนี่ยไม่เว้นสักคนเลยทุกคนมีความเชื่อเลยคริสเตียนบอกไม่ได้ว่าตัวเองไม่มีความเชื่อมันโกหกมันเนี่ยมันไม่ถูกต้องด้วยเพราะว่าถ้าคุณไม่มีความเชื่อคุณไม่สามารถเชื่อพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ถ้าคุณไม่มีความเชื่อคุณนะครับจะเชื่อไม่ได้ว่าพระเยซูคริสต์ตายบนไม้กางเขนและฟื้นจากความตายเพื่อให้เรามีชีวิตนิรันดร์มันเชื่อไม่ได้เลยมันสิ่งที่ไม่ใช่มองด้วยตาของเราสิ่งที่เราฝังมาพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสายตาของเราฝ่ายวิญญาณจึงเราสามารถเชื่อได้อันนี้เรียกว่าความเชื่อขนาดที่จะถึงความรอดครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้พูดสั้นๆว่าความเชื่อถึงความรอดก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นคริสเตียนทุกคนมีความเชื่อแต่ว่าจากนั้นไป เราเริ่มมีชีวิตใหม่ที่ดำเนินชีวิตด้วยชีวิตใหม่แต่วิธีการดำเนินชีวิตในชีวิตใหม่นั้นนะครับต้องดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อได้รับความรอดก็เพราะความเชื่อไปสวรรค์ก็เพราะความเชื่อได้รับการรักษาโรคก็ความเชื่อสุขภาพแข็งแรงก็เพราะความเชื่อชื่นชมดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในช่วงโควิดก็ความเชื่อจริงๆแล้วพี่น้องคริสเตียนทุกคนนะครับเขาต้องใช้ชีวิตด้วยความเชื่อเพราะว่ามันเป็นวิธีการใช้ชีวิตของพระเจ้าครับจึงลูกของพระเจ้าเนี่ยดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อได้มันชีวิตที่เรียบง่ายมันชีวิตที่ชัยชนะเสมอชีวิตที่ราบรื่นชีวิตที่เดินบนทะเลจึงพระเจ้าอยากให้พี่น้องคริสเตียนทุกคนดำเนินชีวิตในความเชื่อแต่ความเชื่อนะครับอย่างน้อยก็เราเชื่อเรื่องเกี่ยวกับความรอดมีอยู่แล้วแต่หลังจากเราเชื่อพระเยซูคริสต์ที่ให้เรามีความรอดจากนั้นไปเราต้องขยายความเชื่อของเราไม่ความว่าเรามีความรับผิดชอบที่เสริมสร้างชีวิตของเราเพื่อเรื่องนี้นะครับพระองค์ก็สร้างคริสตจักรเพื่อเรื่องนี้นะครับพระองค์ก็สร้างศิษยาภิบาลเพื่อเรื่องนี้นะครับพระองค์ก็เตรียมคนของพระเจ้าให้พบกับคุณเออเราก็จะเรียกกันว่าผู้นำนะครับผู้นำฝ่ายวิญญาณประมาณนี้นะครับมีอะไรที่คุณจำเป็นต้องในชีวิตนะครับเพื่อคุณชัยชนะในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับที่นั่นนะครับต้องเดินด้วยความเชื่อถ้าอยากจะเดินด้วยความเชื่อคุณต้องมีถ้อยคำของพระเจ้าและการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีพระวจนะของพระเจ้านะครับก็คุณก็ไม่สามารถมาประสบการณ์เรื่องนี้ได้จึงเมื่อคุณเรียนรู้พระคำของพระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยงั้นสิ่งที่เหลือก็คือไม่ต้องรอใครคุณเนี่ยปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้าอันนี้เรียกว่าวิธีการดำเนินชีวิตความเชื่อบรรพบุรุษแห่งความเชื่อทุกคนนะครับใช้ชีวิตอย่างนี้มาแม้ว่าเขาไม่เคยสัมผัสไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยมองเห็นแต่ว่าเขาเชื่อสิ่งที่พระองค์สัญญากับเขาไว้จึงเขาก็ได้เห็นได้เจอได้สัมผัสสิ่งที่พระองค์สัญญากับพวกเขาเขามั่นใจว่าสิ่งที่พระองค์เรียกเขานั้นเป็นจริงสำหรับชีวิตเขาก็เลยเขาใช้ชีวิตอย่างที่เรื่องนั้นเนี่ยเป็นของตัวเองนะครับแม้ว่าพวกเขาไม่เข้าใจความเชื่อก็ตามเขาเชื่อพระเจ้าเลยใช่วันนี้นะครับพระเจ้านะครับสรุปเรื่องความเชื่อให้เราด้วยและเราเป็นลูกของพระเจ้าจึงเราก็เข้าใจโลกฝ่ายวิญญาณที่พระองค์สร้างมาได้ด้วยจึงวิธีการดำเนินชีวิตคริสเตียนคือธรรมดามากที่สุดคือดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อครับอันนี้เรียกว่าความเชื่อที่เราต้องขยายขึ้นไปเงินทองความสัมพันธ์ในครอบครัวและเลี้ยงลูกและเรื่องทำงานเรื่องรับใช้หรืออะไรจริงๆในชีวิตนะครับมีหลายส่วนมากเลยคือมามันเน้นเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็มันยากเพราะมีหลายส่วนมากเกินไปจึงพระองค์ก็เขียนพระคัมภีร์ให้เราก็เลยเราเนี่ยมันสามารถให้ขยายความเชื่อของเราได้แต่ละเรื่องนะครับแต่ว่า วันนี้นะครับไม่ใช่พูดถึงเรื่องความเชื่อธรรมดานี่นี่เป็นความเชื่อพิเศษนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะอธิบายอาทิตย์หน้าครับเพราะว่าบทที่สิบพูดถึงเรื่องความเชื่อครับวิธีการใช้ชีวิตคริสเตียนคือความเชื่อเราเนี่ยความเชื่อแข็งแรงขึ้นยังไงเจริญขึ้นยังไงเออเรายังไงดำเนินชีวิตในความเชื่อได้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะเรียนเรื่องนี้แต่วันนี้นะครับเรียนความเชื่อประเภทที่สามที่อยู่ในของประทานฝ่ายวิญญาณเก้าอย่างนะครับความเชื่อ โอเคเราจะอ่านข้อพระคัมภีร์ก่อนนะครับกิจการบทที่สามข้อที่หกถึงเจ็ดเมื่อกี้ก็บอกว่าสำหรับของประทานฝ่ายวิญญาณเนี่ยไม่เกี่ยวข้องว่าความเชื่อพวกเขามากแค่ไหนแม้ว่าเขาเนี่ยความเชื่อไม่ถึงเขาไม่เชื่อเต็มที่แต่ว่าโดยการเมตตาของพระเจ้าเนี่ยพระองค์อยากจะช่วยเราและมีคนที่อยากจะใช้อันนั้นด้วยและมีคนที่ต้องการด้วยเพราะฉะนั้นพระองค์ก็จะทำงานด้วยเมตตาของพระองค์ครับแต่ไม่ใช่วิธีปกตินะครับแต่ว่าพระองค์มีเมตตาพระองค์ก็ใช้วิธีนั้นและเราควรจะปรารถนาเรื่องนี้ด้วยเพื่อช่วยคนที่ยังอ่อนแออยู่ด้วยเพื่อเขาสามารถจะเริ่มเติบโตได้เพื่อเขาสามารถปลดปล่อยได้เราก็จะต้องใช้ของประทานฝ่ายวิญญาณเช่นเดียวกันมีใครปรารถนาเรื่องนี้พระองค์ก็บอกว่าพระองค์จะให้เปาโลก็บอกว่าคุณก็ควรจะปรารถนาเรื่องนี้เพื่อเราเสริมสร้างซึ่งกันและกันนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเรื่องของประทานเนี่ยมันบอกไม่ได้ว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณหรือไม่นะครับเพราะมันเป็นของขวัญที่อันนี้ไม่ใช่บำเหน็จนี่เป็นของขวัญนะครับที่อยู่ในเมตตาของพระเจ้ากิจการบทที่สามข้อที่หกถึงเจ็ดงั้นจะเราก็จะคงเข้าใจเรื่องนี้ได้อยู่นะครับหน้าที่เก้าสิบเอ็ดนะครับเปโตรกล่าวว่าเงินและทองข้าพเจ้าไม่มีแต่ที่ข้าพเจ้ามีอยู่ข้าพเจ้าจะให้ท่านคือในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตจงลุกขึ้นเดินไปเถิดแล้วเปโตรจับมือของเขาพยุงขึ้นและในทันใดนั้นเท้าและข้อเท้าของเขาก็มีกำลังเอเมนก็ลองดูสิครับถ้าเราอ่านกิจการบทที่สามนะครับเราเข้าใจเรื่องหนึ่งก็คือ เปโตรเนี่ยจับมือเขาให้เขาเดินใช่ไหมครับแต่จำได้ไหมครับที่นั่นเนี่ยพระวิหารนั้นเนี่ยคริสตจักรที่นั่นเนี่ยเคยพระเยซูคริสต์เข้าไปไม่ความว่าคนขอทานคนนั้นเนี่ยที่เดินไม่ได้เขาเจอพระเยซูคริสต์ด้วยและเขาเนี่ยเจออัครสาวกด้วยเปโตรเนี่ยอันนี้ไม่ใช่วันแรกที่ไปที่นั่นอันนี้ไม่ใช่วันแรกที่เปโตรเจอคนนั้นนี่เป็นหลายรอบแล้วเจอหลายรอบแล้วแต่วันนั้นแหละวันหนึ่งเปโตรเนี่ยจะมองเขาสงสารอยากช่วยเขาแต่อยู่ๆก็พระเจ้าเนี่ยให้เขามีความเชื่อก่อขึ้นโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับเปโตรเนี่ยไม่มีความเชื่อที่จับมือเขาให้ลุกขึ้นในวันแรกที่มองเขาแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยอยู่ๆก็พบเขาพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าอยากให้เขาลุกขึ้นจึงพระองค์ให้เปโตรมีความเชื่อมีความเชื่อยังไงแบบนี้ครับถ้าจับมือเขาปุ๊บเขาเดินได้เลยเออมันไม่มีอะไรนะครับอยู่ๆก็รู้ว่าจะเขาเดินได้เลยเขาเชื่อมั่นใจถ้าจับมือเขาเนี่ยเขาเดินได้เลยเอออันนี้เรียกว่า ความเชื่อในของประทานฝ่ายวิญญาณเก้าอย่างครับไม่เกี่ยวข้องกับความเชื่อเขาไม่เกี่ยวข้องกับความเชื่อคนนั้นแต่ว่าอยู่ๆก็เขาเชื่อมั่นใจเลยจึงเขาก็จับมือและให้ลุกขึ้นเลยลองดูสิครับเปโตรเขาเนี่ยเจอหลายวันแล้วสามารถก็ทำให้เขาเนี่ยมันเดินบนปกติได้จึงเรารู้ว่าอันนี้เรียกว่าความเชื่อในของประทานฝ่ายวิญญาณครับเหมือนบอกมานี่ครับอยู่ในกลุ่มเซลล์ของคุณมีคนที่มาป่วยไหมครับแต่เราหลายครั้งเนี่ยเราก็จะอธิษฐานเผื่อพวกเขาแต่ไม่หายบางครั้งก็เราก็ไม่ใจกล้าแต่สงสารเขาแต่อยู่ๆก็มีความเชื่อขึ้นมาถ้าวันนี้เนี่ยวางมือเขาเขาหายแน่เลยจึงวางมือและเขาหายเลยอันนี้เรียกว่าความเชื่อในของประทานฝ่ายวิญญาณครับไม่เกี่ยวข้องกับความเชื่อเขาไม่เกี่ยวข้องกับความเชื่อคนนั้นแต่พระองค์ก็ให้เขาความเชื่อขึ้นมาอัตโนมัติจึงเขาสามารถรักษาคนนั้นให้หายนะครับอันนี้เรียกว่าความเชื่อในของประทานฝ่ายวิญญาณนะครับโอเคข้อต่อไปนะครับข้อที่ห้าการทำการอิทธิฤทธิ์ต่างๆนะครับคือไม่ความว่าทำการอัศจรรย์ครับ ใช่แล้วมันให้คนอื่นมันลุกขึ้นมันอันนี้ก็มันอัศจรรย์อยู่แล้วแล้วก็อยู่ๆก็สิ่งที่เรารู้ว่าจะทำไม่ได้นะครับมีความเชื่อขึ้นมาเออวันนี้ทำได้ก็เลยลงมือทำอันนี้เรียกว่าความเชื่อพิเศษก็พิเศษไม่ความว่าอยู่ในของประทานฝ่ายวิญญาณมันเกินกว่าการเจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณของเขานะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ the working of miracles นะครับคือไม่ความว่าทำการอัศจรรย์ต่างๆที่เกินกว่ากฎหมายโลกนี้นะครับเช่นอย่างปัจจุบันนี้ก็เรื่องนี้ก่อขึ้นอยู่เช่นผมก็รู้จักมิชชันนารีคนหนึ่งชื่อว่าไฮดีเบเกอร์นะครับคนนั้นเนี่ยจะรับใช้ที่แอฟริกาที่นั่นเนี่ยมีคนที่อดอาหารตายหลายคนมากอย่างกลุ่มเขาเองก็มีอาหารน้อยมากใช่ในค่ายนั้นแหละเขาก็จะวางมืออธิษฐานในอาหารและคนที่เข้ามาในที่นั่น หนึ่งพัน คน สองพัน คนนะครับเขากินข้าวและเหลือใช่พระองค์นะครับยังใช้วิธีนี้อยู่ที่ไหนที่เขาไม่สามารถหาของกินได้โดยการอัศจรรย์ของพระเจ้าพวกเขาสามารถจะกินข้าวได้เลยแล้วก็ตอนที่เรานมัสการหรืออะไรก็ตามคนที่มาฝันฟูกลายเป็นฝันทองอย่างนี้นะครับมันเรื่องนี้ก็มาเมืองก่อขึ้นอยู่อัศจรรย์ของพระเจ้าไม่หายไปอันนี้เนี่ยมันของประทานอย่างเรื่องนี้ก็มันก่อขึ้นได้อยู่นะครับคือลองดูสิครับกฎหมายของธรรมชาติเนี่ยถ้าเราอยากจะทำน้ำองุ่นคือเหล้าองุ่นงั้นเอาเอาองุ่นมาและให้เขาใส่ในตะกร้าแล้วก็ให้สุกในที่นั่นงั้นอันนี้เนี่ยกลายเป็นเหล้าองุ่นใช่ไหมครับใช่อันนี้เนี่ยน้ำกลายเป็นน้ำองุ่นได้ก็ตามธรรมชาติแต่ว่าของประทานเนี่ยไม่อย่างนั้นน้ำเปล่าเนี่ยไม่ใช้เวลาแต่กลายเป็นน้ำองุ่นเลยใช่อันนี้เรียกว่าทำกันอัศจรรย์ต่างๆนะครับโอเคงั้นเราก็จะหาข้อพระคัมภีร์นะครับสองพงกษัตริย์บทที่สองข้อที่สิบสี่นะครับแล้วท่านก็เอาเสื้อคลุมของเอลียาที่ตกลงมานั้นฝากลงที่น้ำกล่าวว่าพระยาเวห์พระเจ้าแห่งเอลียาทรงสถิตใดและเมื่อท่านฝากลงที่น้ำน้ำก็แยกออกไป สองข้างและเอลิชาก็เดินข้ามไปเอเมนก็ลองดูสิครับก็จริงๆแล้วถ้าเราเอาผ้ามาวางน่าจะน้ำเนี่ยมันแยกอยู่แล้วแต่อีกไม่นานจะเขากลับเดิมใช่ไหมครับแต่ที่เอลิซาเนี่ยเอาเสื้อผ้ามาแตะที่แม่น้ำนะครับก็น้ำเนี่ยมันแยกออกมาก็อันนี้เรียกว่าของประทานยังทำการอัศจรรย์ต่างๆเนี่ยยังก่อขึ้นในสมัยนี้ด้วยพระองค์เนี่ยมาใช้เรื่องนี้พระองค์เนี่ยครับเรื่องนี้ใช้กับคุณด้วยเราเปิดใจไว้กับเรื่องนี้พระองค์ก็ทำการอัศจรรย์ผ่านทางชีวิตคุณนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือหนึ่งพงกษัตริย์นะครับบทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบสองถึงสิบหกนะครับเรื่องนี้นะครับมีผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งชื่อว่าเอลียาวันหนึ่งเนี่ยเขาเข้าบ้านของผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นแม่ไม้เขาเนี่ยมีลูกแต่เขาตั้งใจว่าเขาตั้งใจฆ่าตัวตายและช่วงนั้นเนี่ยเขาก็จะฆ่าลูกด้วยเพราะว่าช่วงที่แห้งแล้งเนี่ยไม่มีอาหารของกินเขาทรมานมาหลายปีแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีแป้งนิดหนึ่งที่สามารถทำขนมปังก้อนหนึ่งได้ก็เลยเขาตั้งใจว่ากินขนมปังก้อนนั้นแล้วเขาจะตายกันเขาตั้งใจไว้แต่วันนั้นแหละเขาพบกับเอลียาพระองค์ทรงเอลียาให้เขาพบกันช่วงนั้นเอลียาก็บอกว่าจะเอาถ้วยมาถ้าได้เนี่ยให้มาเยอะที่สุดเลยและเท่าที่เขาเอามาเนี่ยเอลียาก็อวยพรและในถ้วยนั้นนะครับจะมีแป้งกับน้ำมันนะครับมันเต็มล้นเลยเอามาแค่ไหนมันเต็มล้นเลยและเอลียก็ยังบอกอีกว่าถ้าคุณไม่พองั้นขอยืมจากเพื่อนบ้านก็ได้ก็เขาก็ยืมมาก็มันเต็มล้นเลยใช่อันนี้เรียกว่าทำการอัศจรรย์ต่างๆไม่ความว่าทำสิ่งที่เกินกว่าธรรมชาติค่ะนะครับก็เลยอันนี้เรียกว่าการทำการอิทธิฤทธิ์ต่างๆนะครับโอเคเราก็จะต่อไปนะครับหน้าต่อไปหน้าที่เก้าสิบสองนะครับความสามารถในการรักษาคนป่วยใช่ปกติวิธีการรักษาโรคนะครับคือที่หนึ่งเรารักษาโรคของตัวเองได้เพราะว่าเราเชื่อสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำมาในพระวจนะของพระเจ้าจึงคริสเตียนทุกคนใช้ความเชื่อนี้แล้วเราหายโรคได้เพราะความเชื่อนี้นะครับเราวางมือคนอื่นหายโรคได้ด้วยแต่ว่าของประทานในการรักษาโรคนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับความเชื่อทั้งสองด้านด้วยอันนี้เป็นความเชื่อพิเศษจึงพระองค์นะครับช่วงนั้นนะครับรักษาคนนั้นนะครับอยู่ๆก็รู้ว่าพระองค์จะรักษาใครวางมือเขาแล้วเราวางมือเขาปุ๊บอยู่ๆก็เขาก็หายนะครับเพราะฉะนั้นผมก็บอกว่าของประทานเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความเชื่อด้วยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่เกี่ยวข้องว่าความเชื่อเขาเติบโตมากแค่ไหนเพราะว่าวิธีการทำงานของพระเจ้าเนี่ยคือในความเชื่อแต่พระองค์ก็ใช้เกินความเชื่อของเราด้วยเพื่อช่วยคนอื่นมากมายนะครับคุณก็ควรจะใช้สิ่งเหล่านั้นนะครับก็เลยทีนี้ก็บอกว่า the gift of healing ครับคือไม่ความว่าไม่ใช่รักษาโรคคือเรื่องเดียวรักษาโรคทุกประเภทเลยไม่มีโรคภัยใดที่พระองค์รักษาไม่ได้ไม่ความว่า ถ้าเขารู้จักพระเจ้าถ้าเขาต้องการพระเจ้าพระองค์สามารถรักษาเขาได้จากเตียงที่เขานอนลงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมบทที่สิบเก้าข้อที่สิบเอ็ดถึงสิบสองไม่สำคัญของคริสเตียนคือรักษาโรคนะครับแต่อันนี้เนี่ยคือของประทานอีกชนิดหนึ่งกำลังพูดถึงของประทานอยู่นะครับโอเคกิจกรรมบทที่สิบเก้าข้อที่สิบเอ็ดนะครับพระเจ้าได้ทรงกระทำการอัศจรรย์อันพิสดารด้วยมือของเปาโลจนเขานำเอาผ้าเช็ดหน้ากับผ้ากันเปื้อนจากตัวเบาโลไปวางที่ตัวคนป่วยไข้โรคนั้นก็หายและวิญญาณชั่วก็ออกจากคนเอเมนเพราะฉะนั้นตอนตอนที่ของประทานฝ่ายวิญญาณเรื่องหนึ่งว่าจากการรักษาโรคนะครับก็ปกติเราก็จะมีความเชื่อในการรักษาโรคนะครับเช่นโรคเนี่ยโรคหัวใจโรคปวดหัวโรคเป็นหวัดหรืออะไรอันนี้เนี่ยคือเราเนี่ยมาทำหลายรอบมากและเขาก็หายเองได้ช่วยคนอื่นได้แต่อีกชนิดหนึ่งที่เราไม่เคยทำมาแต่อยู่ๆก็เรารู้ว่าเรารักษาได้พระองค์ให้รู้ว่าเออเขาเนี่ยวันนี้จะหายแน่งั้นเราก็จะวางมือเขาปุ๊บหายเลยอันนี้เรียกว่าของประทานนะครับโอเค